สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป้าพามาเดินนะคะทุกคน เดินริมน้ำนี่แหละค่ะ แต่ว่าทางตรงนี้ป้าก็ผ่านบ่อยๆนะคะ แต่มันไม่น่าสนใจเพราะว่ามันไม่โดนฝนนะคะ ตอนนี้ ฝนมาทุกคน ฝนมาบ่อย ก็เลยทำให้ผักงามนะคะ ผักอะไรรู้ไหม ขี้เหล็กค่ะทุกคน หรือว่า ต้นสิงโตเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวป้าให้ชมนะคะ ทางรถไฟทุกคน ทางรถไฟ ตรงนี้ก็เป็นไหลทางนะคะ รถไฟค่ะ ตรงนี้เป็นไหลทางทุกคน สะอาดทุกคน เพราะน้องหมาน้องแมวเขาก็จะเดินไปอย่างนี้เนาะ คนก็จะเดิน แต่ว่าป้าไม่เก็บนะคะ จะให้ชมเฉยๆ ถ้าจะไปเก็บนี่ต้องเป็นลานค่ะ เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็น ทุ่งอ่ะ ทุ่งเลยนะคะ เป็นฟาร์มเก่า เขาปล่อย เขาไม่ ไม่ทำอะไร เป็นของมีเจ้าของนี่แหละค่ะ เป็นชาวบ้าน แต่ว่า เขาไม่ เขาหยุดค่ะ เขาหยุด ป้าก็จะมาเจอแหล่งตรงนี้เนาะ เดี๋ยวป้าให้ดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะคะทุกคน สีม่วง ใบเขาจะแหลม แหลมแหลมยาวนะคะ นี่คือต้น นี่คือสิงโตนะคะ ขี้เหล็กทุกคน ขี้เหล็ก แต่ถ้าเป็นตัวเมีย นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกอทุกคนดูสิ งามไหม งามเนาะ ตรงนู้นก็ใช่หมดเลยนะคะน่ะ นั่นน่ะ ใช่หมดเลยทั้งสีม่วงก็สีเขียวค่ะ ก้านสีม่วงนั่นเขาจะมีอีกพันหนึ่งเนาะทุกคน แต่ดอกเขาสีเหลืองเหมือนกันนะ ใช่หมดเลยนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะ ต้นนี้ไม่ใช่ อันนี้คือหญ้าม้า อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้เขาจะเป็นตัวผู้ค่ะ ป้าคิดว่า นะ นี่นี่นี่ ดอกเขาจะเป็นเหมือนเยอร์บิล่านะคะ ตรงนี้เลย คนดงเขาเลย งามมากนะคะ เนี่ยสามต้นก็พอแกงแล้วนะคะ ขมทุกคน แล้วก็จะมีผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ คืออะไรรู้ไหม ตำแยทุกคน งามมากเหมือนกันนะคะ ชงชาก็ได้ เอาทำซุปก็ได้นะคะ นี่เลย งามงามอวบๆเลย ป้าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาค่ะ อย่างเงี้ยกินได้ทุกคน ประเทศเนปาลนี่ที่อยู่ตามเขาค่ะ เขาจะใช้ เป็นไม้อะ หนีบแล้วก็ตวัด หนีบแล้วก็ตวัดนะคะ แล้วเขาไม่ล้างนะทุกคน เขาเขย่าเขย่าแล้วเขาก็ไปต้มเลย ต้มแล้วเขาก็จะปั่นนะคะ ปั่นเป็น เป็นซุปอะค่ะ เละเลย เขากินแบบนั้นเนาะเขาจะใส่แป้งข้าวโพดไปด้วยแล้วก็ใส่เกลือใส่เครื่องเทศนะคะ เนี่ย ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะชงชาก็ได้มีประโยชน์มากมายทุกคนอันนี้คนที่นี่กินนะคะคนที่นี่กินแต่ว่าเอ่อ เอ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นขี้เหล็กเนี่ย ต้นสิงโตเนี่ยเขา เขาชงชาเท่านั้นที่นี่นะคะ เขาไม่เอาไปแกงเหมือนบ้านเรา <laughs> บ้านเราก็จะไปจินตนาการ อืมขี้เหล็กเนาะบ้านเรา ก็รสขมค่ะทุกคน นี่คือดอกเขานะคะ งามมากขอบอกทุกคนดูสิกอเขาอ่ะ อันนี้ดอกเขานะคะดอกเขาจะเป็นเหมือนเยอบิล่าค่ะ แต่เขายังไม่ถึงเวลาบานเนาะ เขาแค่ตุมๆนะคะ นี่เลยดอกเขานะคะ เออ ทุกคนดูสิงามงาม โดนนี่แสบร้อนแสบ ปวดแสบปวดร้อนมากเลยนะคะไอ้ต้นไอ้ ต้นเนี้ย ดูใกล้ๆไม่ดูเหมือนไม่มีพิษสงนะคะทุกคน น้ำมันเหลืองเนี่ยไม่อยู่นะคะ อุ้ยงามทุกคนเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ใกล้เหลือเกิน ใกล้ทางนะคะอุ้ยงาม งามจริงๆงามมาก มันเขี้ยว <laughs> แต่ว่าใกล้ทางค่ะใกล้ทางทางปูนนิดเดียวเองเนี่ยทุกคนถ้าจูงน้องหมาน้องแมวมานี่เสร็จเลยนะคะไม่ค่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ชู <laughs> น่ารักจังเลยน้องอะนะ น้องยังเด็ก <laughs> คิดถึงหลานตัวเอง อ่านี่ต้นหนึ่งอันนี้ไม่ค่อยงามเนาะต้นนั้นงามทุกคนดูสิ เป็นกอเป็นกอเลยนะคะตรงนู้นอีกสามกอ อย่างนั้นน่ะปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน นะคะใช่ทั้งนั้นทุกคนแต่ว่าไม่เก็บนะคะไม่เก็บ ป้าเคยผัดน้ำมันหอย แล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ แกงขี้เหล็กป้ายังไม่เคยนะทุกคนเขาบอกว่าแกงใส่กะทิอร่อยเขาว่างั้นเนาะ เนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยนี่นี่อีกนี่อีก เห็นไหมคะ อวบๆเขากำลังแผ่ค่ะนี่เหมือนกันนะคะกำลังแผ่ทุกคนดูสิ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้เนาะทุกคน นะ นี่ก็ใช่อันนั้นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งไม่งามตรงนี้นั่นนะข้างบนดอกดอกทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกเยอบิล่าหรือว่าดอกขี้เหล็กหรือว่าดอกสิงโตนี่เองนะคะ ใช่ทั้งนั้นนะ แต่ขึ้นยากทุกคนมันสูง มันสไลด์ค่ะ ทำไมถึงงามทุกคนเพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินแบบ เขา เขามาทำเป็นเนินน่ะเนาะเขาแบบว่าเขาเขาทำด้วยมือเขาเขาขนมาค่ะไม่ได้บิดเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่เป็นเนินธรรมชาตินะคะเขาใช้ดินมาเนาะ อันนี้นี่คือตัวเมียแน่นอนเลยป้าว่าเห็นไหมเขาจะขาวค่ะ ก้านเขาจะขาวตรงนั้นก้านเขาจะม่วงนะคะต่างกันเลยทุกคน คะ เนี่ยเนี่ยสีม่วงสีม่วงเลยนะคะ เดี๋ยวป้าให้ชมเนาะ เห็นไหมคะเขาจะม่วงนะ นะอันนี้ก็ อันนี้ก็ยังไม่เท่า แฉกไม่เท่ากับตรงโน้นนะคะนั่นม่วงเลย ใช่ทั้งนั้นค่ะดงเขาเลยทุกคนดูสิเนี่ย เนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ ป้าว่าจะพาไปที่ทุ่งก็ไม่ได้ไปสักทีนะคะ ตรงนี้ก็ได้เนาะนะคะอันนี้คือขี้เหล็กบ้านป้าแมวนะคะ ขี้เหล็กบ้านป้าแมวทุกคน ขี้เหล็กค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะดอกเหลืองเหมือนกันไม่ใช่ นี่ก็ใช่นะคะไม่ใช่เลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ใบอย่างนี้บางคนว่าใช่ไม่ไม่ใช่นะคะอันนี้ฝาดแตะลิ้นแล้วจะฝาด อันนี้เขาจะเขาจะมีคุณสมบัติขมนะคะ ก็เป็นยาทุกคนที่อเมริกานะมีอ่า มีมี มี มีมัชชูอยู่คนหนึ่งอะค่ะเขาเป็นชาวเวียดนามนะคะ เขาจะถือกระสอบเลยหา เขาไปตากแห้งนะคะทุกคนทำความสะอาดบางคนถอนทั้งรากเลยนะคะล้างล้างชำระให้ดีแล้วก็ เอามาสไลด์สไลด์อะค่ะหั่นหั่นหั่นแล้วก็ อบแห้งตากแห้งโอ้โหทุกคนดอกงามค่ะแต่ป้าปีนไปไม่ได้ ปีนไปไม่ได้มัน มันจะลื่นนะคะ ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ดงเขาแต่ถ้าไปตรงนี้นี่คือ เป็นดงอ่า ผักบุ้งนะคะผักบุ้งก็เป็นดอกหมดแล้ว ถ้าใบไม้ผลิเขาถึงจะงามค่ะยอดอวบๆเลยแต่ป้าไม่กล้ากินทุกคนเนี่ยดงเขาเลยนะคะ อันนี้เขาก็กินกันนะเนี่ย เถานี้เขาก็กินกันนะคะ ไม่ใช่เถาต้นค่ะ กินกันทางบ้านเราก็กินนะคะทางทางเมืองลาวทางสปอ่ะเขากินนะคะใช่เลยค่ะที่เนี่ย เขาจะไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะนะใช่ทั้งนั้นเลยทุกคนเป็นดงเลยนะคะ แล้วก็จะมีเถาตำลึงแต่ตำลึงอ่ะ เขาบอกว่าสะสมนะคะ กินนานไปแล้วก็จะไปเก็บที่ตับเขาว่างั้นเนาะอ่ามาดามเขาจะบอกป้าเนาะเขาบอกว่าอย่ากินนะอันตรายตอนนี้เขาเฉาแล้วนะคะต้องรอ ใบไม้ ใบไม้ผลิ แต่เถาเถาตำลึงอีกแบบหนึ่งแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะ แบบนี้ ที่ที่ป้าเคยบอกอันนั้นกินได้นะคะมันมีสองอย่าง มันมีสองอย่างนะคะเถาตำลึง นี่เลยนะคะวันนี้ป้ามาถ่ายใกล้ๆริมทางรถไฟนั่นแหละทุกคนเนี่ย นะคะ งามมากงามจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ